สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชงคนละครึ่งเฟสสองเราเที่ยวด้วยกันเข้าศบศเชื่อเศรษฐกิจไม่แผ่วคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันเข้าศบศก่อนนำเข้าครม.เชื่อว่ามาตรการที่มีอยู่พยุงเศรษฐกิจไม่ทรุดต่ำกว่าลบหกเปอร์เซ็นต์มาตรการพยุงการบริโภคที่ทำอยู่เพียงพอแล้วส่วนค่าบาทแบงก์ชาติเตรียมคุมแล้วนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและกำกับกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า หรือศบศ ในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะนำวาระการขยายโครงการคนละครึ่งระยะที่สองและโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่ปรับปรุงเงื่อนไขรายละเอียดเข้าหารือในที่ประชุมศบศก่อนนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้ากรณีที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ออกมาระบุว่าไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้แผ่วเบาส่วนตัวไม่คิดว่าเศรษฐกิจจะแผ่วเพราะรัฐบาลยังมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศอย่างต่อเนื่องอยู่และยังมีมาตรการที่ออกมาใช้ในไตรมาส สี่ จำนวนหลายมาตรการอาทิโครงการคนละครึ่งและโครงการเที่ยวด้วยกันซึ่งเป็นการประคับประคองเศรษฐกิจไม่ให้ทรุดลงไปถ้าปีนี้ จี ดี พี ไทยไม่บอบช้ำสูงมากอยู่ในเกณฑ์ติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ หรือโชคดีต่ำกว่าติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เศรษฐกิจไทยจะ rebound กลับมาได้กลับมาได้เร็วภายในหนึ่งปีหลังจากนี้เศรษฐกิจก็จะสามารถกลับมายืนอยู่สภาพเดิมเหมือนก่อนที่จะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และสามารถขยายตัวหรือลุกขึ้นยืนได้เต็มตัวโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยก็จะเดินได้แต่ถ้าปีหน้ายังไม่ดีอีกการเติบโตของเศรษฐกิจไทยก็จะยืดต่อไปอีกหกเดือนจึงจะกลับมาฟื้นตัวเหมือนก่อนจะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า รัฐบาลไม่มีเมนูหลากหลายในการพยุงเศรษฐกิจไม่ต้องทำให้ยากและสับสนแต่ต้องทำให้การถดถอยน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้หรือประคับประคองถ้าถดถอยน้อยปีหน้าก็จะดีขึ้นและฟื้นได้เร็วซึ่งปีหน้าต้องหาอุตสาหกรรมใหม่เช่นดิจิทัล Medical Hub ส่วนมาตรการใหม่กำลังคิดอยู่โดยอาจจะมีการนำเข้าผู้ที่มีความสามารถคนเก่งจากต่างประเทศเข้ามาช่วยฟื้นฟูประเทศไทยผ่าน Smart วี ซี ซึ่งที่ผ่านมาก็เข้ามามากพอสมควรมาทำสตาร์ทอัพในไทยนายสุพัฒนพงศ์กล่าวว่าสำหรับมาตรการดูแลค่าเงินไม่ให้มีการแข็งค่าธปท.มีความชัดเจนจะใช้มาตรการระยะสั้นออกมาควบคุมแต่จะดำเนินการอย่างไรตนแม้จะเป็นรองนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ไม่สามารถจะไปสั่งการได้แต่ธปท.มีการควบคุมดูแลแน่นอนไม่ต้องห่วง ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ